โครงการOPOP One Province One Product รวบรวมของฝากสินค้าไทยมาพัฒนา ส่งเสริมอาชีพครอบครัวตำรวจเพิ่มภูมิปัญญา ผลิตภัณฑ์สมาคม แม่บ้านตำรวจไทย ของกินของใช้ของดีๆมีทุกจังหวัด ศูนย์รวมตลาดสินค้าของเราไม่เอาเปรียบใคร ราคาย่อมเยาได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัย สั่งซื้อออนไลน์ใช้บริการแม่บ้านตำรวจ ชิมช็อปแชร์จากใจเราถึงมือคุณ คนคุ้นเคยผลิตภัณฑ์ Made in Thailand จากทุกจังหวัด One Product หนึ่งเดียวตัวแทนขายดังขายข้ามแดน โดยแฟนแม่บ้านตำรวจไทย
นั่งลุงก็มีเหลาสตอผัดเคยนองเอาไหม
น้ำพริกหนุ่มแคบหมู ไส้อั่วข้าเจ้าก็มีขายเจ้า
เจ้าบองปลาจ่อมปลาร้าไอ้ก็เอามาพัดเจ้าไร
ภาคกลางมีข้าวพันธุ์ดีสินค้ามากมีทั่วแคว้นแดนไทย ของกินของใช้ของดีๆมีทุกจังหวัด ศูนย์รวมตลาดสินค้าของเราไม่เอาเปรียบใคร ราคาย่อมเยาได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัย สั่งซื้อออนไลน์ใช้บริการแม่บ้านตำรวจ ชิมชอบแชร์จากใจเราถึงมือคุณ คนคุ้นเคยผลิตภัณฑ์ Made in Thailand จากทุกจังหวัด One Product หนึ่งเดียวตัวแทนขายดังขายข้ามแดนโดยแฟนแม่บ้านตำรวจไทย ชิมชอบแชร์จากใจเราถึงมือคุณ คนคุ้นเคยผลิตภัณฑ์ Made in Thailand จากทุกจังหวัด One Product หนึ่งเดียวตัวแทนขายดังขายข้ามแดนโดยแฟนแม่บ้านตำรวจไทย
ขายออนไลน์เข้าไปแล้วมีช่องทางเยอะแยะไปฝากขายตรงไหนซึ่งตอนนี้สมาคมมีช่องทางเยอะแยะให้เรานะคะตอนนี้เรากำลังจะทำปันรัก flagship store อยู่ตรงข้ามศาลพระพรหมเอราวัณนะคะตรงนั้นก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เชื่อว่าถ้าเราวางสินค้าปันรักแล้ว นักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาไหว้พระพรหมตรงนั้นจะเห็นเราค่ะเพราะเราจะเดินข้ามถนนมาก็ถึงเราเลยนี่คือสิ่งหนึ่งที่สมาคมพยายามทำให้อยู่นะคะแล้วก็พยายามสอน การขายสินค้าออนไลน์ให้ทุกคนได้ทำได้คล่องขึ้น
ขายดังขายข้ามแดนโดยแฟนแม่บ้านตำรวจไทย ชิมชอบแท้จากใจเราถึงมือคุณ คนคุ้นเคยผลิตภัณฑ์ Made in Thailand จากทุกจังหวัด One Product หนึ่งเดียวตัวแทนขายดังขายข้ามแดนโดยแฟนแม่บ้านตำรวจไทย